Dance like there's no tomorrow.
โอ้สวัสดีครับผมอ้วนดิอุสและนี่คือ Generation Zero ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ safe house แล้วผมก็จะไปบุกตรงนู้น เฮ้ย มันมีเสียงหุ่นจากตรงไหนวะ เดี๋ยวนะผมแค่ พักไปไม่กี่ชั่วโมงเองนะ นั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอานึกว่าตัวเล็ก ไหน อย่าวิ่งสิ <laughs> ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย นี่ไง ทำไม หุ่นรุ่นนี้มันซื่อบื้อจังวะ มา คิดคะแนนโคตรเร็วเลยจุดเนี้ย แป๊บเดียวเอง โอเค เดินหน้าต่อเลย ไปเลย ไปเลย เอ้า เดี๋ยวนะ มันเป็นเกาะเหรอ อ๋อ ต้องผ่านสะพานเข้าไป ไหน มีใครเฝ้าสะพานอยู่ไหม ไม่มีเว้ย เฮ้ย ทำไมมันโล่งจังวะ โอเค เวลาผ่านมาแล้วบอสยังไม่เกิดเลยวะ <laughs> เฮ้ย เจอแคมป์ผู้ต่อต้าน เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว คือ ยิงมาจากไหนวะ เป็นฉากใช่ไหม เป็นแบบว่า <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้อาวุธ8อัน อาวุธ8ชิ้นเลยเหรอ ค่ายใหญ่วะ อ้าวหยิบไม่ได้เหรอ โอเค ตามหาของกันเถอะ กวาดสายตาให้ทั่ว ไม่ได้มีแอบไว้ตรงไหนใช่ไหม นี่ไง1ชิ้น เป็นอะไรอะลูกซองเหรอ เฮ้ยถัง ไม่รู้จะมองทางไหนก่อนดีเลย เดินไปค่อยๆเดินไปแล้วกันเนาะ โอ้ยหลุมเบ้อเร่อเลยวะ นี่อีกชิ้นหนึ่ง น่าจะอยู่ตามศพเนาะอาวุธเนี่ย ไม่น่าจะหายาก เฮียมีเปล่าอาวุธอะอาวุธเฮียมีไหม ไม่มีเสียงหุ่นยนต์เลยนะ มันน่าจะถอยไปหมดแล้วก่อนจะยิงไอ้ลูกเมื่อกี้ ข้างล่างไปดูข้างล่างดิ นะ ไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย ผมดูริมหาดก่อนแล้วกันเนาะ เอ้าคนละจุดแล้ววะ โอ้ level up เลย ได้1 skill point โอเค ไป ยิงมาจากไหนวะ โอ้เลือด ควันยังกลุ่นๆอยู่เลย ต้องใส่รองเท้า jump boots ว่ะผมกระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ กระโดดแล้วมันชอบติดอ่ะ โอเค ไม่มีศัตรูใช่ไหม เดี๋ยวเสียงนก ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่ว โอเคกลับมาอยู่ในเขตนี้ โอ้ยมืดอีกแล้วจะมืดอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเดินริมหาดมาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปหน่อยแล้วกัน อะไรตรงนี้อะไร ปืน มาจากถ้าไปตามถนนก็จะเจอเองแหละเนาะคิดว่า นี่รถขนอาหารมีอะดรีนาลีนด้วย คิดว่าไอ้ รั้วแบบนี้มันจะกั้นได้เหรอวะเนี่ย โอเคเดินไปตามถนนแล้วกันเนาะ เนี่ยมีแต่รั้วแบบเนี้ย อาจจะแบบแค่ป้องกันกระสุนใช่ไหม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมรับมือศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์อะ ถ้าผมข้ามอะไรไปตรงไหนก็บอกผมด้วยนะ <laughs> มันกว้างมากเลยตรงนี้ นึกว่าหยิบมีด <laughs> นี่ไง แล้วกระสุนพวกนี้ล่ะ ป้ายเขียนว่า keep calm and carry on อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรตรงนี้วะ เดี๋ยว ข้างในหรือข้างนอก นอก รู้ โอเค อาวุธได้5ชิ้นแล้วนะ เอ้า ทางเข้าถูกขวาง นี่ขนล้ออะไรมาเหรอ หรือเอามาทำแบรีเออร์ ก็คงจะไม่มีศัตรูแหละ เพราะว่าไม่งั้นเมื่อกี้มันจะยิงมาทำไมเนาะ อ้าว ชิบหายเพิ่งจะเห็นว่าตัวหนัก <laughs> โอเค ตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้ แต่คิดว่าคงไม่มีศัตรูเนาะ ถ้ามีก็สวยไป นี่ไงอาวุธ 6แล้ว กระสุนเยอะมากอะที่เนี้ย ขึ้นมาได้อะ มันจะโอ๊ย โอ๊ย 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 นี่ไง มีค้อน ต้องทนร้อนขึ้นมาบนนี้ วิ่งเลย โอ๊ย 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 ร้อนแทน เอ้า แสดงว่าเมื่อกี้ยังหาไม่ครบนะอาวุธอะ ที่นี่มี collectible อะไรเนี่ย to อะไรวะเนี่ย to his human เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขึ้นมาดูเฉยๆแล้วไม่มีอะไรเหรอที่เนี่ย โอ้โห ไฟ เข้าไปไม่ได้ว่ะ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ Collectible มันจะอยู่ไหนวะ ไม่น่าจะมีมั้ง อ๋อ นี่ไง เนี่ย หุ่นนม โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะกลับไปหาอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง ขอตัดไปหาอาวุธก่อนแล้วกันเนาะ นี่ผมเดินลงมาตรงริมหาดเนี่ย ข้างล่างเนี่ย เจอถ้ำด้วย ไม่รู้ว่ามันจะทะลุไปไหนนะ อ้าว เดินไปได้ไหม เฮ้ยชุบ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ แล้วไงอะไปไหนต่อวะ เฮ้ยชุบ เอ้า เฮ้ย เอ้า มาเกิดข้างบนเฉย เดี๋ยว หาทางเข้าใหม่ มันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ มีบังเกอร์นี่ว่า ผมว่าเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า ผมอาจจะหนักเกินไป โอเค กลับมาแล้ว โดดอึ๊บ อาจจะวิ่ง อาจจะต้องกดวิ่งแล้วก็โดดปะ เฮ้ย นี่ไง ไม่มีอะไรในเรือนะ เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ชุบ เอ้า ชิบหาย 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 โอ้ย เริ่มใหม่ โอ้ เสียเลือดด้วยนะ ตกน้ำเนี่ย เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ชุบ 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เกือบ จะไปไงวะเนี่ย เอานะ เฮ้ย ชุบ โอเค โอ้ เออ เฮ้ย ชุบ เฮ้ย เฮ้ย ชุบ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  เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ชุบ เอานะ เอาแล้วนะ เฮ้ย ชุบ โอเค โอเค ผมจะไปทางนั้นน่ะ ไปได้ปะ มันมีก้อนหินอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ พอได้พอได้ เฮ้ย เอา โอ้ย ตรงนั้นน่ะ น่าจะมีอาวุธหรือเปล่า เดี๋ยว ส่องดูหน่อยดิ เนี่ย แถวนั้นน่ะ น่าจะมีอาวุธหรือเปล่า ต้องเก็บให้ได้ โอเค มาถึงบังเกอร์ แต่บังเกอร์ปิดอยู่ โดนขัดไว้ด้วยอะ ตรงนี้ ผมต้องไปตรงนี้ เฮ้ย เอา ยังรอด ยังรอด เฮ้ย โอเค เฮ้ย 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 เล็งให้ดี เล็งให้ดี ก้อนนี้ใช่ไหม เฮ้ย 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 ไปก้อนนี้แหละ มองไม่เห็นเว้ย เฮ้ย โอเค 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว แผนที่ ขนาดหลบมาอยู่ในนี้ก็ไม่รอดเหรอวะ นี่ไงอาวุธชิ้นที่8 อะไรอะ Don't throw in the towel ได้ถุงมือ ครบครับผม <laughs> ภูมิใจจริงๆ ไหนสีอะไรวะ สีเขียวด้วย สุดยอดไปเลย โหหนักอีกแล้ววะ กระโดดได้ไหมเนี่ย โอเค กระโดดได้ วิธีก็คือทำอย่างนี้ <laughs> กลับมาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปเก็บของก่อนเนาะ เฮ้ย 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 มันยิงมาอีกรอบ เดี๋ยวนะ คือถ้าผมยังอยู่ตรงนั้นก็โดนใช่ไหมเนี่ย มันจะยิงมาตลอดเหรอ โอ้โห นี่เมื่อกี้ถ้าผมยังยืนอยู่ตรงนั้นก็โดนไปแล้วใช่ไหม หรือว่า เพราะผมออกมาถึงได้ยิง ไม่เข้าใจ <laughs> ยิงมาจากฝั่งนู้นว่ะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เดินมา เลยเดินมาดูซะหน่อย มันอยู่ตรงปลายแหลมเนี่ย มีหลุมศพนี่ว่ะ อ๋อไม่มีอะไร เป็นเหมือนเป็นที่ฝังศพ เป็นเหมือนกับเป็น ให้คนมาคอยเฝ้าระวัง จะเดินไปเก็บของนะพอดีเมื่อกี้เห็นมันยิงมา ไหน เอ้า ทำไมอาวุธยังแค่7ชิ้นล่ะ แสดงว่าผมยังหาไม่ครบเหรอ ไอ้อาวุธบาซูก้าชิ้นเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วไงกู อยู่ไหนล่ะ จะเอาของไปเก็บซะหน่อย <laughs> โอเค ใช้จักรยานดีกว่า ผมจะมาหาอาวุธชิ้นที่8นะ เดี๋ยวเอางี้ ผมไปเริ่มจากข้างบนลงมาดีกว่า เฮ้ย ลืม ตรงนี้มันเข้าไม่ได้นี่หว่า ต้องหาตามซอกตามมุม อ๋อ ที่นี่มันคนละโซนกัน เราต้องดูโซนข้างล่าง อันนี้เราเจอมา1ชิ้นเป็นค้อน ตรงนี้ก็เป็นไรเฟิล อ๋อ บนตู้นี้มีอะดรีนาลีน นี่ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังที่ไฟไหม้อะ ผมมาดูว่าข้างล่างมันจะมีอะไรหรือเปล่า มีแผนที่ อะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ไม่มีอาวุธ คุณผู้ชมครับ ผมว่าชิ้นที่8เนี่ยอยู่บนนี้แหละ ผมรู้สึกได้ ผมลองกระโดดมาหลายรอบแล้วเนี่ย กระโดดไต่อยู่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เนี่ยเห็นไหม มี Barrett ใช่ Barrett ปะ ไม่รู้ว่ามัน ไอ้นี่เก็บได้หรือเปล่า เอา ติดชิบหายแล้วกู ติดแล้วกู เนี่ย ขึ้นไงวะ ใช่ นี่ไง ชิ้นที่8 พาร์ทเนี้ยกูต้องเอาให้ได้ เอา ชิบหายแล้วติดฉาก โอ้ย เดี๋ยว ออกไปเข้าใหม่ โอเค เอ้า เกิดใหม่ไอ้พวกนี้ก็มาใหม่วะใช่ไหม เวรกรรม อะไรของมึง โอ้ย เดี๋ยวนะแล้วของที่ผมหาจะเป็นไงเนี่ย <laughs> ยังอยู่ใช่ไหมเออยังอยู่ โอเค ไปด้วยจักรยานดีกว่า รู้แล้วว่าอาวุธชิ้นที่8มันอยู่ตรงไหน ไม่สนแล้ว กูจะเอาอาวุธชิ้นที่8 ลองไปเถอะกูไม่เปิดให้มึงเอามาหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ย ผมต้องไต่จากตรงไหนตรงนี้เหรอ นะ เฮ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบได้ ต้องใส่จัมบูทไหมเนี่ย เฮ้ยชุบเออได้แล้วได้แล้วแล้วไงต่อวะเนี่ย แล้วไงต่อ เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้าโดดก็ล่วงเหรอวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดดตรงนั้นก็กลัวจะติด ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ผมต้องเอาให้ได้ <laughs> ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ หรือมันจะให้ขึ้นทางนี้ ผมมีรองเท้าจัมบูทอยู่ใช่ไหม นี่ไง มันกระโดดสูงขนาดไหนกันเชียววะ โอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่จัมบูทแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย โอเคกูก็ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย จะขยับหน่อยเดียว เฮ้ย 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 ได้แล้วเว้ย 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย เกือบได้ เดี๋ยวมันต้องเข้าทางนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย อีกชิ้นหนึ่งอะไรอะ เดี๋ยว หรือว่าต้องไปทางนู้น เอาติดอีกแล้ว อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ย ต้องมาสู้กับไอ้นี่อีก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว คือยังไงเนี่ย ผมกำลังเสี่ยงชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ตอนแรกผมได้ยินเสียงมันยิงมานะ ผมนึกว่ามันจะยิงไปที่เสา เสือกเลี้ยวมาทางนี้ โอเค ไอ้ปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองโดดจากตรงนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมติดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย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 โดดได้อีกปะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว นี่ บาเลต เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ สีอะไรวะ สีเขียวด้วย โอ้ โอ้ เพนเซอร์เวนเกเวอร์90เฮ้ย ผมทำไงดีเนี่ย ลองใช้ดูดิ กระสุน โอ้ มีอยู่5นัดเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใช้อันนี้เหรอ 6x12 ว่ะ scope ไม่เหมือนกับไอ้นี่นะ ไม่เหมือนกับไรเฟิลอะ ไหน มาลองใช้สิ เฮ้ยเฮ้ย แทนอันนี้ โอ้โห โอ้ เสียงหนักแน่นได้ใจ <laughs> เอาเป็นว่า <laughs> โอเค ได้ปืนแรงแล้ว เอาเป็นว่า โอ๊ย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  รองเท้าสีชมพู ผมตัด part เลยดีกว่าเนาะ โดดมาครึ่งชั่วโมงเพิ่งจะได้ เฮ้หรือว่าเดี๋ยวนะ ไปลองยิงใครสักคนก่อนดีกว่า หลังจากที่ยากลำบากมา ไหนใครจะเป็นเหยื่อ ในแผนที่เนี่ย ผมยังไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปเลย ไปลองยิงสักนัดสองนัดสิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไอตัวนี้ โอ้ มันจะแรงไปสำหรับไอตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ ไอท่าเรือนี่หว่า ตรงเนี้ยใช่ไหม เออ เนี่ย ท่าเรือ เฮ้ย ไอตัวนั้นมันจะเกิดยังวะ ไอตัวใหญ่อะ สโคปจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย ไอสัญลักษณ์ของไอตัวเล็กพวกนั้นยังอยู่เลยวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ปรับยากด้วย สโคป เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ นี่ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ ทำไมไม่โดน เอ้า หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวนะ มันติดรั้ว มันติดรั้ว ผมใส่เก็บเสียงนี่หว่านะ เสียงมันเลยดังแค่เนี้ย เออ เฮ้ย เหมือนติดไอ้นี่ว่ะ ติดรั้วเหมือนกันว่ะ <laughs> มันไม่ยิงอ่ะ ยิงติดรั้ว โอ้เอ้ย ไม่น่าเลย เสียกระสุน ทำไมมันติดอะไรวะเนี่ย เอ้าก็ไม่ได้ติดอะไรนี่หว่า ทำไมมันยืนนิ่งอะ โอเค ตัด part ดีกว่าเนาะ ใครสนใจ Barrett กระบอกเมื่อกี้ก็ ไปลองโดดกันได้นะครับผม <laughs> โอเคไปดีกว่า ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ